รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวี โกลบอลเน็ตเวิร์ก ร่วมกับบริษัท ท็อปน็อตบรอดคาสต์ จำกัด เสนอ สนับสนุนรายการโดย
ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพไทยแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกับหนิงแล้วในรายการ Update Thailand นะคะวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดแบบนี้ก็ไม่รู้กันนะสิว่าจะไปเที่ยวไหนกันดีแม่คุณผู้ชมค่ะรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้แหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายโดยเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นราชการหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ดีนะคะที่เขาช่วยกันรณรงค์แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวของไทยนั้นสนุกครึกครื้นในราคาประหยัดแล้วก็สบายกระเป๋ามากขึ้นในครั้งนี้หนิงพาคุณผู้ชมมาอยู่อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวค่ะที่เขาบอกว่าเมืองนี้ไม่มีเงินก็เที่ยวได้กับหมู่บ้านนี้เลยค่ะหมู่บ้านจะโปะเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านจะโปะ love จะ love ยังไงจะน่ารักขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันกับหนิงเลยค่ะ
สนับสนุนรายการโดย
ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพไทยแลนด์
วันนี้ก็ยังคงอยู่กับผู้ใหญ่ที่จะพาหนิงเยี่ยมชมในหมู่บ้านอันกว้างใหญ่หมู่บ้านนี้ค่ะที่เขายังคงเป็นสายวัฒนธรรมเส้นสายสายป่าน
ใช่ครับ ครับ
เขารวมทุกคำไว้ที่นี่
รวมเลยที่นี่
เพราะว่าเราได้สัมผัสถึงกลิ่นอายของวัฒนธรรมที่นี่จริงสวัสดีกันอีกสักรอบค่ะผู้ใหญ่มาน้อยค่ะผู้ใหญ่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าเนอะเจอกันบอกผู้ใหญ่บอกมาหลายวันเดี๋ยวเออเดี๋ยวเบื่อคุณผู้ชมค่ะวันนี้เมื่อสักครู่เราเดินในหมู่บ้านค่ะเราก็จะได้ยินเสียงเหมือนที่ผู้ใหญ่บอกว่าตั้งใจฟังนะ
ครับสวัสดีครับ ไม่เบื่อฮะ <laughs> อืม
เดินในหมู่บ้านเนี้ยเดี๋ยวจะได้ยินเสียง
เสน่ห์ของหมู่บ้าน
เสน่ห์ของหมู่บ้าน
เรียกว่ากี่กระตุกซุกยูนี่แหละครับ
เออเสียงกระตุกค่ะกระตุกซุกยูก็คือเสียงทอผ้านั่นแหละ
ครับ
ได้ยินชัดมากคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเพราะว่าเวลาเราเดินมาอ่ะไม่ต้องตกใจนะบางคนคิดว่าเฮ้ยเขามีทำอะไรกันหรือเปล่ามีซ้อมอะไรกันหรือเปล่าไม่ใช่คือเป็นเสียงของ
เป็นเป็นวิถีชีวิตที่ที่เขาเขาทำครับ
วิถีชีวิตของที่นี่จริงก็จะได้ยินเป็นแหมมันฟังแล้วมันมันเคลิ้มอ่ะเขาฟังแล้วก็รู้สึกน่าหลงไหลอ่ะเดินแล้วก็เพลินๆแต่ตอนนี้เรามาหยุดกันที่หน้าบ้านหลังนี้เพราะว่าหนิงหนิงเห็นสิ่งแรกก่อนคือบ้านทุกวันนี้ก็จะเริ่มเป็นบ้านใหม่ละบ้านปูนเยอะขึ้นแต่พอถ้าคุณผู้ชมมาเดินในหมู่บ้านนี้นะคะคุณผู้ชมจะยังเห็นกลิ่นอายของสมัยโบราณโบราณตั้งแต่บ้าน
เป็นบ้านปูน ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านโบราณเหมือนกันใช่ไหมเพื่อน
ครับบ้านโบราณครับที่เขายังอนุรักษ์อยู่ครับ
เขาอนุรักษ์ไว้น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเท่าที่เราดูไว้ก็เป็นบ้านไม้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็
ครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าอายุน่าจะมีร้อยร้อยปีเหมือนกัน
ครับ
อืมก็เดินมาก็เยี่ยมชมอย่างเงี้ยได้เขาไม่ได้มาหวงแหนกันอะไรขนาดนั้นนะ
มันเขาไม่ห่วงครับ
พอไปบางหมู่บ้านนี่
คน คนคนจะปวดใจดีฮะ
คนจะปวดใจดี
ครับ
บางที่ไปเดินนี่ทั้งหมู่บ้านนี่มีมีคนอยู่บ้านหลังเดียวนะผู้ใหญ่นะ
อ๋อบ้านบ้านหลังหนึ่งมีคนคนเดียว
คนเดียว
ครับ
มีไม่ปู่ก็ย่าที่เฝ้าอยู่
ครับ
หรือบางหมู่บ้านเนี่ยไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยออกไปทำงานข้างนอกกันหมด
ครับ
เหลืออยู่สักหลังหนึ่ง แต่อันนี้ค่ะ
<laughs> อันนั้น โจรขโมยบอกเสียใจคนในบ้านยังอยู่อีกเยอะ
เออ ดีดีดีไม่ได้นะโจรขโมยเข้ามาใกล้ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาอยู่กันครบ
ครับ ไม่ได้ ครับอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง
อันนี้เขาว่าทำเป็นลวดลายเนาะ
ครับก็เอาไม้ทำนะครับอันนี้ก็
อ๋อสวยงามค่ะผู้ใหญ่
ส่วนหนึ่งเขาตัวนี้เขามาตกแต่งเอา มาทำวิถีชีวิต
อืม เอาวิถีชีวิตของคนในชุมชน
เป็นเหมือน ครับ
มาใส่เป็นลายลวดลาย
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นหลังนึงที่เป็นมนต์เสน่ห์ของชุมชนว่าง่ายๆเดินไปด้วยฟังเสียงของโบราณโบราณเสียงกระตุกกี่
ใช่ครับ ครับ ครับ
พอเดินเข้ามาก็เห็นบ้านโบราณอีกนะคะแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บอกว่าไปถึงไฮไลท์ละ
ครับ
จะพาไปไฮไลท์ละ
เห็นไปถึงใกล้ละ บ้าน
บ้านพูดได้
พูดได้ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมค่ะอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่อง
ครับ
เอ่อลี้ลับใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ครับไม่ไม่ไม่ลี้ลับครับ
ไม่นะไม่นะ
ครับเป็นเรื่องจริงครับ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ลองหนูไปดูอะไรน่ากลัวน่ากลัวนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่หลอกครับไม่หลอกครับเป็นเรื่องเรื่องจริงที่เราอยากจะนำเสนอบ้านพูดได้
โอ้โหอันนี้คือเรื่องจริง บ้านพูดได้คุณผู้ชมไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
จะเป็นคนนั่งคุยกันในบ้านหรือว่าจะเป็นบ้านพูดได้จะเป็นอะไรแต่ตอนนี้เส้นทางที่เราเดินเนี่ยคุณผู้ชมค่ะอากาศก็ดีอากาศไม่ร้อนแล้วก็
ครับ
หนิงชอบหมู่บ้านนี้อยู่อย่างเขาก็จะปลูกต้นไม้กันอย่างเยอะเนาะจริงๆแล้ว
ครับมัน อนุรักษ์เป็นการส่งเสริมของรัฐบาลบอกว่าให้ปลูกต้นไม้เยอะๆ
อืม นี่คือบ้านพูดได้
ครับนี่แหละบ้านพูดได้ มันเป็น
คุณผู้ชม
คติสอนใจ
ใครที่ชอบ
นำ
อ่านแล้วบอกว่าเราเคยเห็นการแชร์กันตามโลกโซเชียลต่างๆเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยต้นกำเนิดเขาอยู่นี่นะ
อยู่นี่เลย
มาอ่านที่นี่เลยเขาไม่ได้ติดแค่นิดๆนะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตไปเริ่มจากฝั่งนี้เลยได้ไหมคะผู้ใหญ่
ครับ ดู นี่ครับหมดอ้อมหมดนี่เลยครับ
อ๋อ ฮะ ทั้งแผง
แผงครับ
ทั้งผนังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือเขาจะสอนอะไรเราจริงๆทำขึ้นมาเพื่ออะไรคะจุดประสงค์หลักๆ
มันเป็น ของแกมีความคิดที่ว่า อยากให้คุณมาเห็นแล้วได้มาอ่านแล้วเอาไปใช้ เราใช้เป็นกิจกับชีวิตของเราได้ดำเนินการชีวิตของเราได้
อืม
อย่างคำขวัญถ้าอยากรวย
ก็ต้องคิดเรื่องหาเงิน
ก็ต้องคิดเรื่องหาเงินครับ
เป็นคำสอนที่คุณอ่านอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมค่ะหนูรู้แล้วว่ามันจะได้อะไรถ้าคุณมาอยู่ตรงนี้คุณหยุดอยู่ตรงนี้แล้วคุณอ่านคุณได้สติ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คุณเรียกสติคุณมา
ครับ
สิ่งที่สอง คุณได้ใช้ความคิดตระหนัก
ใช่ครับ
ว่าคำสอนเหล่านี้มันจริงไหมอย่างที่สามคุณต้องนำไปปฏิบัติ
ครับ
เราก็อ่านดูนะคะเขาบอกว่าเริ่มคิดหามิตรเลิกคิดหาศัตรูนกไม่มีขนคนไม่มีเส้นจะเป็นใหญ่ได้อย่างไร
อ่า
ค่าของความรักต้องแน่นหนักกว่าเงินทองการทำบุญดีที่สุดคือการให้ค่ะกินหวานเกินเพิ่มเบาหวานโอ้อันนี้ก็ช่วยเรื่องสุขภาพด้วยอันนะ
ใช่ครับมันจะสอนสอนหลายๆอย่างครับ
ไม่ธรรมดานะผู้ใหญ่นะ หลงทางเสียเวลาหลงสุราเสียอนาคตนี่สำหรับคอสุรานะจ๊ะศีลห้าก็แตกยังไม่พอเสียอนาคตอีกเอออันนี้เขาก็ให้แง่คิดของเรา
ครับ
ยิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนไร้โรคารูปร่างงามโสภาเป็นเสน่ห์แก่ปวงชน วาจาดีคนเกรงกลัววาจาชั่วมีแต่คนชังอันนี้คือ
ที่ที่อันอันที่ผู้ใหญ่ชอบนี่ครับ
เรา ไม่มีความยากจนอยู่ในหมู่คนขยัน
ครับถ้าเราขยันเราไม่จนนะ
เยี่ยมมาก
ครับ
เขาบอกว่าพื้นที่พื้นที่ทุกตาราง
ครับ
ที่อยู่บนแผ่นดินไทย เป็นพื้นที่ที่มีเงินหมด
มีค่า
มีค่าทำเงินได้หมดอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า
ใช่ บางคนไม่คิดจะทำ
ดินแค่คุณเหยียบต้นไม้ไปก็ได้เงินแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเราคิดจะทำเขาถึงบอกว่าสุดท้ายคนรวยมากก็แพ้คนขยันอยู่ดี นี่นะคะเขาบอกบ้านใหญ่โตจะมีความหมายอะไรถ้าคนในบ้านไม่ยิ้มให้กัน
ใช่ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของคนในชุมชนนี้แหละ
ครับ
ทำให้ชุมชนแข็งแรงแต่ที่สำคัญที่สุดต้องเริ่มจากจากบ้านก่อนนะพี่
รูปไม่สวย แต่ใจงามก็ล้ำเลิศ
อืมอันนี้ได้มามีส่วนช่วยคิดกับเขาไหมคะผู้ใหญ่
อะไรฮะ
ช่วยคิดกับเขาได้บ้านสักที
คือเจ้าของบ้านเขาคิดเองมาเลยอะ
อู้
ผม
นี่คือเขาคิดเองคนเดียวเลยเหรอคะ
ผมไม่เห็นก็เออเรา เราก็ให้กำลังใจแกนะ
คนดีสำคัญกว่าสิ่งอื่นค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็มีเป็นแบบยาวๆด้วยครอบครัวยากจนกรรมกรรมชาติก่อนไม่เคยบริจาคทานลดกรรมหมั่นทำบุญด้วยการบริจาคทานถ้ามีเงินไม่มากก็บริจาคเป็นสิ่งของเป็นแรงกายหรือน้ำใจ ก็ให้คติ
ใช่ครับ
ให้แง่คิด แล้วก็เรื่องของกฎหมายก็ยังมีด้วย
ครับ
เออเนี่ย
แก แกเป็นคนศึกษาแล้วก็แกอยากให้ให้คนอะที่ได้ดู แล้วเอาไปนำไปใช้นี่คือความคิดของแก
นี่ถึง
เขาเป็นวิทยาทานอีกอย่างหนึ่ง
ถึงเป็นคำพูดที่มาของคำว่าบ้านพูดได้
ครับ
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเหมือนบอกอะไรบอกกล่าวอะไรเราเยอะมาก
ครับ ใช่
บอกกล่าวทั้งคำสอนบอกกล่าวทั้งสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย
ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพไทยแลนด์
ถึงอีกมุมหนึ่งแล้วเรียกว่าอะไรคะผู้ใหญ่คะ
ครับ ข่วงโสกัน
ขวางข่วงโสกัน
สถานที่นั่งคุยกัน
ข่วง
ครับถ้าแปลเป็นไทยสถานที่นั่งคุยกัน
อ๋อก็เหมือนที่
ถ้าภาษาอีสานก็ข่วงโสกันครับที่นั่งคุยกัน
ข่วง ข่วง เหมือนเป็นมุมที่นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะด้านใน
ครับ ครับ ครับเชิญนะ
ต้องมีของเก่าเยอะแยะแน่เลย
ครับ
ที่นี่ก็จะเป็นผู้ช่วยนี่นามสกุลเห็นไหมคุณผู้ชมเขาบอกแล้วว่าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลย จะโปะ นามสกุลที่นี่จะจะโปะทั้งนั้นเลย
นี่ นี่ภาพวาดร้อยปีเลยนะครับเนี่ย
เป็นผลงานของของท่านไหนอะคะของคนในหมู่บ้านเอง
เออรู้สึกว่าจะเป็นพระในวัดเขียนไว้ครับ
โอ้โห ของคนในจะโปะเลย
ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะ
แต่บวชเป็นพระเขียนไว้ครับ
แล้วผลงานจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นในวัด
ครับ
อันนี้คือท่านเขียนออกมาให้เราไป
อันนี้เป็นไม้ทั้งแผ่นเลยนะครับ
ขออนุญาต
ครับ
สัมผัสได้ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
เป็นไม้ครับ
อันนี้ไม้เหรอคะ
นี่ครับไม้ครับ ไม้แผ่นเดียวเลยครับนี่ครับ
โอ้ คุณผู้ชมสุดยอดมากเป็นไม้จริงๆค่ะ ต้องใส่กรอบนะผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะเพราะว่าหนูว่าไม่งั้นสีอะไรมันก็จะเพี้ยนหรือว่า
ครับ กวมเพี้ยนนี่แหละฮะ
เนาะแต่ว่าตอนนี้เขายังช่วยกันอนุรักษ์ไว้จนจนยังเห็นชัดเจน
ครับ
ยังเห็นเหมือนกับการวาดของสมัยอดีตกาลนะคะ
ครับสิ
เล่าเรื่องของพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ
ด้วย
พุทธประวัติเรียกพุทธประวัติ
อืม เนี่ยค่ะผู้ใหญ่คืออะไรคะ
อันนี้มาจากมะพร้าวครับกะลามะพร้าว มะพร้าวแต่เราไม่ไม่เอาเปลือกออก
เอาเปลือกไว้
เอาเปลือกไว้
แล้วเอาไฟใส่ไป
ใช่ครับ
นี่เขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะ
ภูมิปัญญาครับที่ คำว่าบ้านเราก็
นี่
มาจากมะพร้าวอย่างนี้ฮะจับโปะ
ค่ะ
มะพร้าวเราไม่รู้จะแต่ยังไงก็ลองให้ชาวบ้านเขาทำมาดูว่า
ก็ เอามาทำเลยโคมไฟไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็จะโปะละมะพร้าวอยู่ละเอามาทำเลย
ครับ ครับ ไหนๆก็ ใช่ฮะ ให้ให้เห็นเป็นคำว่าจะโปะ
ผู้ใหญ่ค่ะนี่หนูกำลังสงสัยว่านี่คือเป็นบ้านของคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับอยู่จริงครับ
เขาก็เปิดให้เราเข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะผู้ใหญ่
ครับไม่เป็นไรฮะ
ไม่กลัวโจรไม่กลัวขโมยไม่กลัวคนเข้ามาลักขโมยอะไรไปหรอ
ไม่มีครับไม่มีในหมู่บ้านไม่มี
ในหมู่บ้านนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ตั้งแต่อยู่กันมาโบราณโบราณจนถึงปัจจุบัน
เอ่อครับตั้งแต่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสิบสองปียังไม่มีประวัติครับที่ว่า
อืม
นี่ภูเคี้ยวหมาก
อู้
ของแก่ภู
ใบพลูใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ยังเห็นอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของบ้านเป็นผู้ช่วย ขึ้นชมข้างบนไหมครับ
ได้ค่ะขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ครับ
ขออนุญาตเยี่ยมชมหน่อยนะคะนี่เจ้าของบ้านเขาใจดีค่ะคุณผู้ชมเราเห็นของเก่าแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเห็นด้านบนด้านนอกว่าเยอะแล้วนะ
ครับ
โอ้โหเหมือนขึ้นมาเรือนโบราณเลย
ครับ
อันนี้ของเขาใช้เองเลยไหมคะผู้ใหญ่คะ
ไม่ต้องทองทาง ใช้เองครับ
ผู้ใหญ่แล้วอย่างนี้เวลาใครเอาอะไรมาไว้มันก็ต้องใช้ใจจริงๆเนาะ
ครับ ต้องใจครับ
เพราะว่าบางคนเขาของรักของห่วงเขาอะ
เขาอาจจะมีหลายชิ้นเขาอาจแบ่งแบ่งออกมาเป็นวิทยาทาน
เออแต่เอามาไว้ที่นี่ด้วยความตั้งใจของคนในชุมชนที่อยากสืบสานวัฒนธรรมและให้เราได้เรียนรู้จริงๆเพราะฉะนั้นคุณมาเถอะคุณขาของทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่
ครับ ครับ
หาดูได้ยากหมดเลย
ครับ
มีอะไรที่เด่นๆไหมผู้ใหญ่คะที่แบบสมัยนี้ แบบเริ่มหาได้ขออนุญาตเดินขึ้นมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำไหมอย่างที่บอกไปที่เราได้เห็นทั่วๆแล้วก็จะเห็นของโชว์ด้านบน
ใช่ครับ
โอ้ของเก่าหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รูปพระเจจิดังๆองค์แรกเลยนี่คือ
อืม
เป็นศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อคูณครับ พระอธิการชื่น หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยเป็นศิษย์รุ่นน้องของหลวงพ่อชื่นครับ
โอ้โห อยู่ที่นี่ด้วยรวมพระคณาจารย์
ครับ ครับ
ก็เห็นที่นี่รูปภาพต่างๆอันนี้อะไรอะครับพี่ อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เขา เขาไว้สอดไหมครับ
อ๋อ เราก็งงนึกว่าแบบเป็นเหมือนเหมือนแท่น
อุปกรณ์ไหม ครับ
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงคิดว่าเป็นแท่นเสียบหมวกเอาเอาวางหมวกหน่อยวางหมวกวางอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ ไม่ครับเอาไปเสียบไหมครับ
เสียบไหม
ครับ
คุณผู้ชมค่ะและนี่คือเรื่องราวที่สวยงามและความสวยงามความน่าหลงใหลของหมู่บ้านนี้ค่ะกับหมู่บ้านจะโป๊ะแต่ว่าเป็นรายการอัปเดตทั้งทีแล้วเนี่ยผู้ใหญ่บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องมาที่จุดเริ่มต้นแต่เมื่อสักครู่เราผ่านจุดเริ่มต้นไปเพราะเราจะเก็บไว้ตอนท้าย
เป็นเป็นไฮไลท์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกนิดหนึ่ง
ไฮไลท์พิเศษแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์พิเศษที่ถ้าคุณมาที่นี่แล้วคุณไม่ทำถือว่าคุณจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องละแล้วก็เหยียบไม่ถึงแผ่นดินของปักธงชัย
ครับ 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 ปักธงชัยครับ
ต้องทำยังไงคะผู้ใหญ่คะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเดินข้ามเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าธรณีประตูนะครับ
ค่ะ
เราจะข้ามเขาเรียกว่า
อันนี้เลย
ครับ
นี่ธรณีประตูเหมือนเวลาเราก้าวเข้าวัดอันนี้ก็ก้าวเข้ามาเหมือนก้าวเข้ามาอีกเมืองหนึ่ง
เนี่ยก้าวข้ามเหมือนของผมนะครับก้าวข้าม ครับ ครับ ข้าม ข้ามข้ามเรียกว่าข้ามอุปสรรคข้ามปัญหา พอเราหมดอุปสรรคกับปัญหาแล้วครับเริ่มเริ่มสิ่งดีๆต่อไปเราก็ไปชักธงแห่งชัยชนะ
ชีวิตก็จะพบเจอสิ่งดีๆแล้วล่ะ นี่ไงคือก้าวข้ามปัญหาละ
เป็นเพื่อเป็นสิริมงคล น้องจะดูนะครับ
แล้วก็มาเติมสิริมงคลในชีวิตอีก
ครับ ไปชักธงแห่งชัยชนะถือว่า ทำอะไรก็สำเร็จครับ
อ๋อนี่คือชักเพื่อบอกเลยว่าเรามาถึงปักธงชัยแล้วนะ
ครับ
เราก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย
เราจะสำเร็จ
เจอกับ สำเร็จแล้วก็ชัยชนะ
ทุกอย่าง สำเร็จของชีวิต
เราต้องเราต้องขออะไรก่อนไหมคะ
อธิษฐานขอเลยครับ
อธิษฐานนะคะ
จะจะสำเร็จในชีวิตอยากได้อะไรก็จะสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
มา
อ่าดึงเลยครับ
ดึงเลยใช่ไหมคะพี่ใหญ่คะ
เอาครับ
โอ้โห โหคุณผู้ชมบอกว่าเหมือนเราเห็นเห็นความรุ่งโรจน์ในชีวิต
ครับ
เหมือนเห็นแสงสว่างในชีวิตชัยชนะของชีวิตนะคะก็มาเริ่มที่จุดนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะมีที่นี่ที่เดียวอ้าวเรียบร้อย
ถึงแล้วครับปักธงชัยตอนนี้คุณมาถึงปักธงชัยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
ตั้งแต่เช้ามานี่หนูยังไม่ถึงเลยนี่แหละถึงจริงๆแล้ว
ยังไม่ถึงนี่ถึงจริงๆครับแล้วก็
โอเค
มีคนมาชักธงแล้วเดินเข้าข้ามข้ามธรณีประตูเนี่ยเขากลับไปอยู่ลำปางนะครับอยู่พิชัย
ค่ะ ค่ะ
เขากลับมาอีกครับ
บ้านหนูค่ะผู้ใหญ่
อ๋อเขากลับมาอีกครับ
นั่นไงสงสัยหนูจะได้กลับมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
เขาได้ เขาไปได้รับชัยชนะเป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง
เฮ้ย
จริงๆครับเขาก็เขากลับมาชักครั้งที่สองนี่ครับมาชักธง
จริงเหรอคะ โอ้คุณผู้ชมคะบ้านเราเลยค่ะตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ใช่ครับ
พ่อกับแม่ก็อยู่ที่นั่น
ครับ
เออเป็นไง
ได้มาที่นี่แล้ว
หนูได้มาละ
ครับ
กลับไปหนูต้องได้ชัยชนะได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตแน่ๆตามป้ายที่เขาบอกว่าโชคดีมีชัยเด้อครับ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่คะก่อนจะจากกันไปเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวแล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ทิ้งท้ายไว้หน่อยละกันค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็อยากให้ คนที่คิดว่าเป็นคนไทย
ค่ะ
มาอุดหนุนคนไทยไม่ใช่มาอุดหนุนครับมาเที่ยวแล้วก็มีโอกาสก็ชมผ้าไหมแล้วอุดหนุนของ
ค่ะ
ของคนบ้านจะโปะเป็นฝีมือ handmade ล้วนๆโดยที่
handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอย่างนั้น
ครับ อยากให้มาดูว่าเนื้อผ้าที่ดีที่สุดในประเทศมันเป็นยังไง
อืมต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วมาเห็นด้วยตัวเองหมู่บ้านนี้แหละค่ะหมู่บ้านรวยน้ำใจกับหมู่บ้านจะโปะหมอยหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและที่สำคัญที่สุดวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่อีกหนึ่งครั้งที่เราได้มาเยี่ยมชม
ครับ ครับ
ได้มาเดินได้มาลัดเลาะและที่สำคัญที่สุดได้มาสัมผัสกับจิตใจที่ดีงามของคนที่นี่กราบขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็ก่อนไปผู้ใหญ่ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ครับ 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 เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ แปดนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ แปดนะครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็จะขึ้นทางด้านล่างผู้ใหญ่บอกว่าไม่ต้องรีบจองที่พักมานะถ้ามาเที่ยวที่นี่แล้วกลัวว่าจะกลับดึกยังไงที่นี่เนี่ยนอนพักที่บ้านก็ยังได้เลย
ได้ครับเป็นเป็นเป็นโฮมสเตย์ครอบครัว
มาเลย โฮมสเตย์ครอบครัวแล้วบางทีผู้ใหญ่บอกว่ามีเงินไม่มีเงินก็มาก่อนเถอะเดี๋ยวมาว่ากันมาร่วมกันมาสนุกด้วยกันในครอบครัวนี้กับสโปะนั่นเองวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็นำเรามาเจอสถานที่สวยๆแบบนี้กับผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนครราชสีมาด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณความมีน้ำใจของคนอำเภอนี้ปักธงชัยด้วยวันนี้เวลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่กับ
<laughs> ครับ ครับ
Update Thailand คราวหน้าสวัสดีค่ะ